สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลวันนี้ เอฟ ซี ก็มาเยอะเรื่อยขึ้นเรื่อยขึ้นนะคะ ลุงจิมมีอะไรแจกเด็กนะคะ ใครมีของมาแจกตรงนี้นะคะ ไปดูว่าลุงจิมมีอะไรมาแจก ลุงจิม มีอะไรมาแจก
โอ้ไม่ถูกสักคนเอาใหม่เลขตัวเดียว
ลุงจิมมีอะไรมาแจก
เฮ้
อ่าน้องตองมาแล้วนะคะ เอฟ ซี น้องตองมาแล้ว
เกิดวันที่สี่เดือนหน้า
เหรอ
มีอะไรมาแจกโอ้
เอ้าทำไมเกิดใกล้กันเลย
ยังไม่รู้ครับต้องรอดู
เหรอ
คนส่งมายังไม่รู้เลย
ยังไม่ได้แกะยังไม่เปิดเลยเนี่ย
ส่งให้ใคร
ส่งมาให้ผมนี่แหละโอ้
โอ ยมีของเด็กด้วยเหรอ
มันยังไงกันเนาะ
ลุงจิมจะได้อะไรนะคอยดู
มันยังไงกันเนาะวันนี้เนาะ
ลุงจิมได้อหย่างเนาะ
เอายังไงอ่ะ คือเขาส่งมาให้ผมนั่นแหละแต่ว่า
เหรอ
เซอร์ไพรส์เด็กๆไปเลยเพราะว่าสิ่งนี้จะเป็นของ
ของเด็กเหรอ
ผมบอกเลยว่าเป็นของเด็ก
อ๋อ
ขนม
โอ้น้องตอง
รู้ไหมว่าขนมนี้มาจากประเทศอะไร
ประเทศญี่ปุ่น
แน่ มันญี่ปุ่นนะนี่เป็นภาษา
มัดละลาย
ประเทศอะไรไม่รู้เพื่อนบอกอยู่แต่ลืมแล้วล่ะ
เอ้ย
ประเทศอะไรอ่าลูกหนึ่งเอาให้เหมือนกันนะทำไงลูก
อังกฤษเหรอ
ขอบคุณค่ะ
ทำไงลูก
เออ นี่ นี่นะคะน้องตองก็มาแล้วนะคะ
ทำไงลูก อย่าเพิ่งไปเด้อ
อืม
เดี๋ยว
นี่เด็กนี่ก็รออยู่
ฮะ
เด็กก็รอเดี๋ยวไม่ได้เด็กค่ะ
อันนั้นผู้ อันนั้นผู้ใหญ่นะนั่น โอ้สาธุให้ไปเป็นเด็ก
เหมือนกันค่ะ เนี่ยเด็กเรือน้อย ต้องเอาไปใส่ตู้เย็นก่อนไหม
โอ
มันไม่โล่ด้วยเนี่ย
โอ้
้
นี่นี่ขอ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 
เดี๋ยวนี่เด็ก เด็กก่อน
ไม่ใช่ไม่ขอยายจะเอาโชว์นี้ยายจะโชว์เฉยๆนี่
เอาเด็กก่อน อ่ะเอา
เอฟซี
อ่ะเด็ก
อ่าผู้ใหญ่ใจดีใช่ไหมคะซื้อมาให้ลุงจิมนะคะนี่มาแจกเด็กนะคะนี่นะคะ
อ่ะเด็ก อ่ะเด็ก โอ้สีชมพู
อ๋อไอ้นี่เป็นรูปหัวใจรูปอะไรก็ได้นะคะโอ้นี่ค่ะ
เด็กครับ
ล่าสุดที่กินก็ปิ้งปิ้งกินกับพี่เหน่ง
เด็กคร
โอ้
อยู่อัยู่จำปาดง
บ อ่าให้เด็กนั่นเลย
นี่นะคะ
เอ้ย
โอ้
เด็กได้ถือแล้วนะ
โอ้เด็กถือแล้วนะคะ
เอาเบิร์ดแล้ว
เอา
อ้าว
ยังมาเด็กหน่อยยังมาอีกอยู่
โอ้เด็กหน่อยไม่อีกอยู่
หญิงเอรับให้เด็กหญิงฟังค่ะ
อืม โอ้เอาเด็กน้อยเอา กินได้ไหมโอ้กินได้เนาะ
เด็กหญิงเอรับให้เด็กหญิงฟังค่ะ
ลุงเจมส์
อ่ากินได้กินได้กินได้อ่ะ
จ้าเด็กหญิงฟังมารับแล้วนะคะ
เดี๋ยวเอาใหม่
กินได้กินได้
ก็มีเด็กหญิงเฟิร์นไหมคะ
เปลี่ยนเปลี่ยน
อ่าเฟิร์น
ค่ะเด็กหญิงแอนไหม
เว้ย
อ่
คะ
นี่นะคะโอ้โห
าพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวถึงแจกใหม่วันเกิดแจกใหม่
ขอบคุณค่ะ
วันเกิดใครคะ
โอเคขอบคุณคร
วันเกิดใครัวันเกิดใครขอบ
บขอบคุณ ยังไม่ถึงวัน
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะนี่นะคะได้แล้วนะคะ
ยังไม่ถึงวันเล ยได้แล้ว ได้แล
เด็ก้ได้ทั่วหน้านะคะ
วอ่ะกินให้ดูหน่อยกินให้ดูหน่อยมันเป็นยังไงอ่ะ
อ้าว อ่าน้องตองกินเลยลูก
กินยังไงอ่ะลูก
อร่อยไหม
อุ้ยทำไมของเธอได้แบบนี้
กินยังไงอ่ะลูก
ก็เหมือนกันเหมือนกันทุกคนลูกเหมือนกันทุกคน
ไหนมันเป็นยังไง
มันก็เป็นนุ่มๆในปากนะคะนี่อืม
โอเคนะครับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมผลิตภัณฑ์
ลุงจิมแกะกล่อง
เป็นหัวใจเล็กๆ
เออหัวใจ
ผลิตภัณฑ์ ทีพี นะครับครีมกันแดดนะครับเอฟ
หัวใจน้องตองมาแล้วนะคะ
ซี
โอ้หัวใจน้องตองกับหัวใจน้องพลอยนะคะนี่นะคะ
แล้วก็นี่กินแล้วนี่ หัวใจ
น้องพลอยนะคะ
อันนี้เดียยังเปิดไม่ได้เลยนี่กันไกลลูก
โอ้น้องพลอยก็
โอเคนะครับขอบคุณครับ
อร่อยไหมลูก
ค่ะ
อืมอร่อยขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
เด็กชายเด็กชายไม่ไหวแล้วนะเด็กชายไม่ไหวแล้ว
นี่นะคะน้องตองหัวใจใครลูก หัวใจหัวใจหนูไหมเอ
แล้วต้นอ้อได้ยังเมื่อกี้ได้แล้วเนาะ
ออร่อย อร่อยไหมลูก โอ้อร่อย มีปีโป้อยู่เด้อไปเอาเด้อ น้องพลอยไปเอานะลูก เวลาหิวก็ไปเอา แสดงว่าเมื่อกี้ซ้อมซ้อมเต้นเมื่อกี้ร้อนเลยใช่ไหมลูก ใช่ไหมลูก
หืม อร่อยไหมล่ะลูก
มีลำเย็นไม่ใช่เหรอ
อร่อยไหม ลุงถามอร่อยไหมชิมดูดิ ฮะมันเป็นยังไงลูก
อร่อยนะคะ ตอนนี้เด็กๆก็มาแล้ว
มีขายไหม
นาเดียอร่อยไหม
มีขายไหมนี่
นี่นะคะ เด็กทุกคนก็ได้กินทั่วหน้าผู้ใหญ่ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
มีไหมเอ้า มันไม่มีอะไรเลยเคี้ยวเข้าไปอ่ะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
นะโอ้ย
ขึ้นมา
รวยไหมตอง กินอะไรกินฟองน้ำ
เขาเรียกขนมอะไรอ่ะ
ขนมอะไรไม่รู้ลืมชื่อแล้ว
ขนม เออ
อืม
นี่นะคะ น้องตองก็อร่อยไหมลูก
เริ่มจากไหนเนี่ย
โอ้เต็มแก้วเลย <laughs> หลานฉัน
ไม่รู้ถ่ายจากไหนแล้ว
น้องพลอยก็เต็มแก้มเลยนี่
ไม่รู้ถ่ายจากไหน
ได้แม่ได้กี่อัน
โอ้ยแม่มาไม่ทันหมอลำ
ที่แม่ได้กี่อันมาประทัดลำ
ไอ้เผลอเขาระบุบ่
ไม่รู้ไม่
มันด่วนแม่งานด่วน
งานโอ้ยทราบบาทเราสั่น
อืม คนมีเครดิตคนสวยไปซื้อแล้วเขาก็ลด้ให้
โอ ยสัมพอแต่เป็นซื้อแต่ถือ
คนมีเครดิตเหมือนกัน
นี่นะคะนี่โอ
คนมีเคร้ดิต
ยมีเครดิตกับบ่มีเครดิต
มีเครดิตเขาเอาเศร้าบาทบางทุนเขาก็เหีเอาให้ฟรีเลย
เบิ่งผู้ใดเฮ็ดให้อ่ะ
โอ้เขาย่านเงินเลย
ผู้ใดเฮ็ดให้นั่น
หอยบ่มีเงินเราบ่ได้สิเฮ็ดให้
ที่ไปตัดวันนั้นเหรอ
เออได้ล่ะ
อะไรนะ
โอ้ได้แล้วนี่ได้สวยเลยแม่
มีถังขยะไหม ลุงจิมมีถังขยะไหม
เตรียมตัวรำเย็นนี้แหละ
ลุงจิมมีถังขยะไหม
อืมลุงจิมก็แกะกล่องผู้ใหญ่ใจดีให้มานะคะ
ได้อะไรบ้างให้สาวๆนี่
ขนมค่ะกินไหมคะ
โอ้ไม่เอาหรอกลูก
มัดเมลโล่
เบาหวาน
ไม่ได้ว่า
ซื้อยังโอ
กินไหมลูก
มัด
มัดเบลโล
เอามานี่
อ๋อซื้อคนไหน
อาหนูเอา
มันขนมนะบอมเบลโลเบลเล่
เดี๋ยวพา
เนี่ยลูก
นี่นะบอ
ซีให้เบิ้งนี่
คำเดียว
เอาทำสิโอ้ทำสิ
อยากกินมัน
ปิ้งปิ้ง
นี่เด้อ
มันเหมือนนม
ล่ำสีพลละก้อนนะยายหมอน
อันนี้มันไม่ได้มันเป็นแก๊ส
ฮะ
ยังไม่ทันได้เบิ่งคนล่ำ
สวยสวยสวย
เหลืองบอกก่อน
เอาตอนเดียวพอ
สวย
ไม่เดี๋ยว
ตอนเดียวแล้วเนี่ย
ตอนน้อยๆนะ
ไม่รู้ชุดไหนลำก่อนยายยังไม่รู้เลย
มันตอนไงนี่ เอาคืนไป
ชุดยายลำด้วยหรือเปล่า
แม่ไปดูผ้าถุงเขียวอยู่เดี๋ยวหาเจนิดก่อนนะ
เอาตอนเดียวพอ
น่าน่าจะสีเหลืองนะ
ให้แม่สาวนิดหาให้ผ้าถุงเขียวนะ
ขวดเร็วจัง
ไม่สีเหลืองน่าจะลำก่อนเดี๋ยวยายจะไปแต่ง
แม่จะไม่ให้แกซื้อแต่แม่จะไล่เอาค่า
อ๋อ
ตัวเหมือนกัน
ถุง
เอาถือไฟได้โอ้
มันถือได้มันจะมันจะเปลี่ยนรสชาติรสชาติเลย
ต้องไม่กินแล้ว
ฮะ
มันจะเปลี่ยนรสชาติเลย
เอา เอาไฟล้นบ่ดิ
น้องจิมเบิ่งหนูสุดล่ำนะสีเผือก่อน
ได้ได้กระดาษค่ะ
บ้านที่
สีเหลือง
ไหนแม่
เหลืองบ่
อืม
เหลืองแล้วก็ขาวบ่
แม่แม่
ต้องเป็นไฟอันนี้มันเป็นแก๊สไง
ยายยายสีเหลือง
โอ้แม่มีสองอย่างไม่ใช่บ่
เออละแม่ละเป็นคนลงแม่
นี่แหละสีเหลืองลำ
อร่อยอยู่นะ
ให้
ก่อน
เหลืองกับขาวใช่ไหมแม่
จิมมี่
อืม
ครับ
โอนเท่าแม่แน่ลูกด้วน
เก็บไว้ปิ้งไหมแถวเนี้ย
ผม
ส่งไป
ผมโหลดแป๊บเดียว
ยายด้วยเด้อ จะไปไปถึงกี่โมง ฮะ โอ้ยไปเที่ยวก็ไปชวนกันให้ยายไปด้วย เดี๋ยวยายจะไปด้วยเด้อ โอ้ยน้องมุกจะไปเที่ยวแล้วนะคะ เอฟ ซี ไปเที่ยวไหนกันเนาะนี่เนาะ ไปยายด้วยเด้อ จะไปไปถึงกี่โมง ฮะ โอ้ยไปเที่ยวก็ไปชวนกันให้ยายไปด้วย เดี๋ยวยายจะไปด้วยเด้อ โอ้ยน้องมุกจะไปเที่ยวแล้วนะคะ เอฟ ซี ไปเที่ยวไหนกันเนาะนี่เนาะ ไปยายด้วยเด้อ จะไปไปถึงกี่โมง ฮะ โอ้ยไปเที่ยวก็ไปชวนกันให้ยายไปด้วย เดี๋ยวยายจะไปด้วยเด้อ โอ้ยน้องมุกจะไปเที่ยวแล้วนะคะ เอฟ ซี ไปเที่ยวไหนกันเนาะนี่เนาะ ไปยายด้วยเด้อ จะไปไปถึงกี่โมง ฮะ โอ้ยไปเที่ยวก็ไปชวนกันให้ยายไปด้วย เดี๋ยวยายจะไปด้วยเด้อ โอ้ยน้องมุกจะไปเที่ยวแล้วนะคะ เอฟ ซี ไปเที่ยวไหนกันเนาะนี่เนาะ ยายด้วยเด้อ จะไปไปถึงกี่โมง ฮะ โอ้ยไปเที่ยวก็ไปชวนกันให้ยายไปด้วย เดี๋ยวยายจะไปด้วยเด้อ โอ้ยน้องมุกจะไปเที่ยวแล้วนะคะ เอฟ ซี ไปเที่ยวไหนกันเนาะนี่เนาะ